この子か。かわいいな。
มาทำไม
สวัสดีครับ ได้ข่าวว่าท่านยายของคุณไม่สบาย ให้ผมช่วยไหม
ไม่ต้องมาช่วย ไม่หายโกรธหรอก
เอ๊ะแต่ว่าตอนนี้ที่นี่วัคซีนไม่พอ มันจำเป็นสำหรับท่านยายคุณ
ใครมาจ้ะลูก
薬の他に栄養のあるものを取るように。例えば牛乳やバターなど。
日本語がよくわかりません。
あ、そうか、すまない。
แต่ผมเป็นล่ามให้เองเฮ้ยอาสมา俺が話すよ。
あ、わかった。薬の他に栄養のあるもの。
はい。
例えば牛乳やバターなどな。
はい。กินยาแล้วก็ต้องกินอาหารบำรุงนมเนย
ช่วงสงครามนมคงจะหาลำบากมาก
ผมหาให้ได้ครับ
ไม่เป็น